สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนอีเมลด้วยตนเองในแอปธนาคารกรุงเทพนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เลือกที่เมนูเพิ่มเติมนะคะ จากนั้นก็เลือกที่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ระบุรหัส หก หลักนะคะ ที่เราใช้เข้าแอปของธนาคารกรุงเทพนะคะ ต่อไปก็ให้เรากดที่ช่องของอีเมลนะคะ ให้ระบุอีเมลที่เราต้องการจะเปลี่ยนใหม่เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็ให้กดปุ่มบันทึกได้เลยค่ะ ระบบก็จะส่งรหัสผ่าน หก หลักนะคะ ไปที่อีเมลใหม่ที่เราได้ลงไปเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำรหัส หก หลักที่ได้รับจากอีเมลนะคะ มาใส่ในช่อง เสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะแจ้งว่าเปลี่ยนอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการเปลี่ยนอีเมลด้วยตนเองนะคะ หากเพื่อนๆสงสัยหรือต้องการถามอะไรก็สามารถเม้นไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาตอบให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ